Yo, check it. เด็กกว่าแล้วไงวะ Yeah ชีวิตโคตรดีแต่ก็มีเธอเข้ามา น้องสาวคนนี้มันโคตรจะโดนใจว่า ใครจะมองใครจะนินทา ไม่เคยมาใส่ใจหลากพลังงานพวกเธอส่งมาเติมไฟให้กันทุกเวลาอายุเป็นเพียงตัวเลข don't care ความรักมันอยู่ที่ feel yeah ใครว่าคบเด็กแล้วจะปวดหัว มีแต่ความสุขจนตัวลอยเว้ย
มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดเยอะให้มันวุ่นวายไว้ตั้งแต่จูนกันง่ายเคมีตรงกัน like Wi-Fi เธอมาเปลี่ยนโลกที่เคยเทาๆให้มันสดใสกว่าเก่า A day is a good day, no doubt ตะโกนให้โลกรู้ไปแล้ว
แล้วไงวะใจมันรักก็จัดไปดิ ใครไม่ชอบก็เรื่องของดี ชีวิตเราเราใช้ดี เด็กกว่าแล้วไงวะ เธอน่ารัก she's so fly เติมให้กัน and there's no lie สเปคนี้แหละ my ride or die พาไปเดินสยาม ใครๆก็มองจนเลี้ยวหลัง ก็แฟนกูมันน่ารักจัง ไม่อวดได้ไงว่าพลัง โพสต์รูปลง IG ยอดไลค์กระจายสิทีนี้ คอมเมนต์มาว่าไอชาพีก็คนมันมีดีนะน้อง อาจมีงอนบางเล็กน้อยตามภาษาวัยใส แต่เคลียร์กันง่ายใจเข้าใจไม่เคยจะปล่อยให้บานปลายมองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องพูดเยอะให้มันวุ่นวายไว้ตั้งแต่จูนกันง่ายเคมีตรงกัน like Wi-Fi เธอมาเปลี่ยนโลกที่เคยเทาๆให้มันสดใสกว่าเก่า What day is a good day, no doubt ตะโกนในโลกรู้ว่าแล้วไงวะใจมันรักก็จัดไปดี ใครไม่ชอบก็เรื่องของดี ชีวิตเราเราใช้ดี เด็กกว่าแล้วไงวะเธอน่ารัก she's so fly เติมให้กัน and there's no lie สเปคนี้แหละ my ride or die.
Some say it's a generate gap, but we just laugh, I ain't falling that trap. Our love is strong, it's a vibrant map, leading to happiness, no looking back, clap. อายุไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ใจเว้ยความรักของเรามัน real, it ain't fake ใครจะว่าไง I don't give a heck. With you by my side, life's a winning track.
ว่าแล้วไงว่าใจมันรักก็จัดไปดี ใครไม่ชอบก็เรื่องของดี ชีวิตเราเราใช้ดี เด็กกว่าแล้วไงว่าเธอน่ารัก she's so fly เติมให้กัน and there's no lie สเปคนี้แหละ my ride or die เด็กกว่าแล้วไง My type, my type, she's the one, yeah. Peace out.